ขอมาจัดให้ครับอยากดูวิธีการทำครับสำหรับเจ้าของสร้อยเส้นนี้ครับสร้อยเส้นนี้หนักห้าบาทเรียกว่าลายสี่เสาตันนะครับอายุการใช้งานนานมากครับใส่ได้ทุกวันครับไม่ว่าจะใส่นอนหรือว่าใส่เที่ยวใส่ตีนกาสามารถใส่ได้เลยครับการที่เราจะทำงานหนึ่งชิ้นเราต้องใช้เนื้อทองเยอะกว่าจำนวนน้ำหนักทองที่เราจะทำนะครับอย่างทองเส้นนี้ผมเริ่มต้นที่สิบบาทครับเรามาหลอมกันเลยครับเราจะหลอมไปเรื่อยจนกว่าจะเป็นน้ำและเทแท่งได้นะครับสร้อยมีหลายลายครับที่ใส่ได้เป็นสิบปีครับแต่ผมพูดไม่หมดครับเรามาเรียนรู้ที่ผมพอรู้จักครับหนึ่งก็คือโซ่เรือครับโซ่เรือจะใส่ได้นานกว่าสี่เสานะครับแล้วลาย กิดตันก็ทนครับแต่ลายกิดตันจะมีปัญหาเรื่องสร้อยบิดกลับนะครับหลังจากหลอมเสร็จแล้วเรามารีดกันเลยครับเราจะรีดไปเรื่อยครับรีดได้ สักหน่อยเราจะตัดทอนครับตัดเพื่อเก็บไว้ทำหัวจรวดหรือหัวท้ายครับเราจะรีดไปจนถึงร่องท้ายนะครับการรีดก็สำคัญนะครับเราจะต้องดูเหลี่ยมให้ดีครับเราจะสลับเหลี่ยมในการ รีดไปเรื่อยครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายครับถ้าเรารีดตรงนี้แตกนะครับเวลาเราดึงลวดทองก็จะเป็นผงและเป็นขี้ฝอยออกมาครับทำให้เกิดความเสียหายเยอะครับ เราจะรีดไปพร้อมกันครับใกล้เสร็จแล้วครับสำหรับการรีดครับ หลังจากรีดเสร็จเราจะทำการเผาไฟก่อนนะครับเราจะเผาไฟให้อ่อนครับเพื่อให้ ทองอ่อนขึ้นเราจะได้ดึงแบบง่ายๆและทองจะไม่เกิดความเสียหายครับเราเผาไฟเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเรารอให้เย็นสักแป๊บหนึ่งครับ หลังจากเย็นแล้วเราก็นำลวดที่รีดได้มาทำหัวครับแล้วเราก็เริ่มดึงรูแรกกันเลยครับจะดึงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะถึงรูที่เราต้องการครับ การทำวิธีนี้ครับถ้าเราทำไม่ดีน้ำหนักทองก็หายนะครับแต่ทุกอย่างครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนรีดครับถ้ารีดดีครับน้ำหนักทองก็จะหายน้อยครับถ้ารีดไม่ดีน้ำหนักทองก็จะหายเยอะครับเราจะดึงไปจนถึงรูแปดห้านะครับเราถึงจะ ทำการเอาไปปั่นเป็นห่วงเพื่อทำเป็นลายสี่เสานะครับ คลิปแบบนี้ผมลงไปเยอะแล้วครับแต่คลิปนี้พิเศษหน่อยนะครับผมจะจัดแบบ part เดียวจบหรือว่าม้วนเดียวจบครับความยาวสิบนาทีครับเพื่อให้ เอฟ ซี เจ้าของสร้อยเส้นนี้ดูครับแล้วก็อีกหลายท่านที่อยากดูนะครับถ้าไม่เบื่อกันก็ตามกันไปเรื่อยๆนะครับหลังจากดึงเสร็จเราจะเผาไฟเพื่อให้ทองมันอ่อนครับก่อนเราจะไปปั่นนะครับเพื่อไม่ให้มันเด้งครับแบบนี้เรียกว่าปั่นห่วงครับถ้าเราไม่เผาไฟนะครับทองมันจะเด้งออกครับเราจะคุมขนาดและ น้ำหนักทองไม่ได้ครับหลังจากปั่นเสร็จแล้วครับก็จะใช้ประมาณนี้ครับสร้อยหนึ่งเส้นครับเราจะมาทำการตัดเพื่อให้ห่วงมันแยกออกจากกันนะครับ หลังจากตัดเสร็จเราจะเผาไฟนะครับ มันจะผ่านการเผาหลายรอบมากครับเราจะเผาเพื่อให้ทองอ่อนนะครับแล้วเราก็มาบีบปากให้สนิทนะครับเพื่อเชื่อมน้ำยาประสานหรือว่าติดน้ำยาประสานครับลายสีเสาตันนะครับเป็น ลายที่ใช้น้ำยาประสานน้อยมากครับแล้วผลประโยชน์ก็น้อยครับสำหรับลายแบบนี้เลยออกมาสู่ตลาดน้อยหรือว่าหายากครับแต่มีครับลองหาดีๆมีทำนะครับส่วนมากจะเป็นลายสี่เสาโป่งครับ ลายสร้อยทุกลายเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะมีทั้งโป่งและตันครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับสร้อยจะมีทั้งโป่งและตันครับแบบนี้เรียกว่าตันนะครับตันคือทองข้างในจะไม่เป็นรูนะครับถ้าโป่งทองข้างในจะเป็นรูนะครับเวลาเราใส่ไปสักพักครับทองที่เป็นรูครับมันจะแข็งแล้วมันจะหักง่ายนะครับส่วนทองตันก็จะหักยากกว่า ทองคำโป่งที่เป็นรูนะครับมันเลยทำให้สร้อยที่ใช้ลวดตันหรือว่าทองตันทำครับอายุการใช้งานมันจะนานครับเราจะติดน้ำยาประสานไปเรื่อยๆนะครับ เราจะติดให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับหรือว่าละลายใสๆนะครับถ้าติดแค่น้ำประสานยุบทองก็จะไม่อยู่นะครับ ลายสี่เสามันเป็นลายที่ ผมไม่ถนัดมากนะครับแต่พอทำได้ครับส่วนงานที่ทำประจำก็ที่เคยทำประจำเป็นนานๆหลายปีก็มีลายข้าวโพดครับลายทาโร่ครับลายผวายพวกนี้ครับผมผ่านมาหมดแล้วครับแต่สำหรับลายสี่เสานะครับ ผมไม่เคยทำส่งร้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่า ผมเห็นเขาทำผมก็เลยลองทำดูครับก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับงานช่างบ้านๆครับหลังจากบีบหัวเสร็จแล้วทองมันจะแข็งมากนะครับเพราะว่าเส้นลวดมันใหญ่ครับเราเลยต้องทำการเผาไฟก่อนครับ วิธีร้อยลายสี่เสากับหกเสาหรือว่าแปดเสาครับถ้าเป็นของแท้นะครับจะร้อยลักษณะแบบเดียวกันครับแต่จะเริ่มต้นไม่เหมือนกันครับ ลายแปดเสาหรือว่าหกเสาครับมีวิธีการทำหลายรูปแบบครับแล้วแต่ช่างจะเรียกครับบางทีสร้อยคนละลายทำไม่เหมือนกันแต่ชื่อเรียกเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นก็งงเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นผมต้องเห็นลายครับถึงจะระบุได้ว่าเป็นลายอะไรครับ แต่สำหรับผมแล้วลายแบบนี้เรียกว่าลายสี่เสาตันครับอายุการใช้งานนานมากครับดูวิธีการร้อยกันครับเราจะร้อยถักไปเรื่อยๆครับเราจะแหย่ห่วงที่สองครับจุดรับน้ำหนักของสร้อยเส้นนี้อยู่ที่ห่วงที่สองนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะยืดครับไม่ว่างานเล็กหรืองานใหญ่ครับน้อยมากครับน้อยกว่า หลายลายมากครับเพราะว่าห่วงที่รับน้ำหนักคือ อยู่ห่วงที่สองนะครับใกล้เสร็จเต็มทีครับสำหรับการร้อยครับเราจะจัดทีเดียวจบเลยนะครับไม่ว่าจะทำหัวจรวดหรือว่าร้อยสร้อยครับสิบนาทีครับคลิปนี้ครับบอกตามตรงครับทำไมถึงทำยาวครับทำเพื่อ ให้ เอฟ ซี ดูครับเพราะว่าทุกคนได้ดูกันหมดแล้วครับแบบตัดต่อหลายม้วนหรือว่าหลายคลิปครับคลิปนี้ผมขอแบบเต็มๆทีเดียวเลยครับให้คนที่สนใจและอยากรู้จริงดูนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาดูหลายคลิปครับดูคลิปเดียวจบไปเลยครับสำหรับการทำงานแบบนี้ครับ เราจะแย่ครับดูครับร้อยครับเราจะแย่ห่วงที่สองนะครับแล้วก็ร้อยครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะขาดน้อยมากครับหลังจากร้อยเสร็จแล้วครับเราจะไม่ทำการเชื่อมต่ออีกเลยครับ ก่อนเผาแบบนี้ครับเราต้องเอาไปต้มน้ำกรดหรือว่าน้ำกรดกัดกร่อนกันนะครับเพื่อให้รอยทองที่ติดนะครับเพราะก้าแย่เป็นทองเหลืองนะครับเราจะต้องสกัดทองเหลืองออกก่อนครับก่อนเผาครับไม่ฉะนั้นทองจะติดกับ ทองเหลืองจะติดกับสร้อยนะครับเราต้องต้มน้ำกรดออกไปก่อนครับ หลังจากแต่งเสร็จแล้วเราจะวัดสักหน่อยครับเพื่อจะได้รู้ว่าสร้อยมันมีความใหญ่ขนาดไหนเราได้ใช้รูดึงถูกนะครับถ้าดึงมั่วๆมันก็จะเสียเวลาและสร้อยก็จะไม่สวยนะครับร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาถึงวิธีการทำหัวจรวดนะครับการทำหัวจรวดครับมีหลายรูปแบบครับบาง บางทีก็ใช้ปั๊มขึ้นรูปครับแบบปั๊มขึ้นรูปจะง่ายนะครับแบบนี้เรียกว่าหัวจรวดขึ้นมือครับขั้นตอนจะเยอะหน่อยครับส่วนพวกหัวมังกรหรือรูปสัตว์ต่างๆจะเป็นระบบการหล่อนะครับ คือหล่อขึ้นรูปครับการหล่อทองครับต้องใช้ทองจำนวนเยอะๆนะครับเราถึงส่งเข้าโรงหล่อได้ครับผมไม่มีนะครับสำหรับหัวมังกรครับเพราะว่างานผมเป็น งานเล็กๆและก็ที่ทำเล็กๆไม่ใช่รายใหญ่นะครับการจะหล่อทั้งทีเราต้องใช้หล่อจำนวนเยอะและหลายชิ้นครับเขาถึงจะรับหล่อครับแบบนี้เรียกว่าหัวจรวดขึ้นมือครับจะมีความสวยและคงทนกว่า หัวจรวด ขึ้นแบบนะครับขึ้นแบบง่ายมากครับหัวจรวดแบบนี้จะเสียเวลาทำหลายชั่วโมงพอตัวนะครับสำหรับ หนึ่งคู่ครับแต่ไม่เป็นไรใจไม่เป็นไรครับสำหรับ เอฟ ซี ผมยินดีทำให้ครับ รับงานมาแล้วผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ หลังจากปั่นเสร็จแบบนี้เรียกว่าปั่นเกลียวนะครับเราจะทำการดัดลวดลายเนี่ยครับ เราจะดัดไปเรื่อยครับจะใช้ทั้งหมดแปดชิ้นนะครับสำหรับหัวจรวดสองหัวนี่ครับเราจะดัดก่อนสี่ชิ้นงานนะครับ ดัดเสร็จแล้วเราจะทำการแปะติดกับหัวจรวดนะครับ แบบนี้เรียกว่าหัวจรวดขึ้นมือนะครับเพราะว่าทุกชิ้นส่วนแทบจะใช้มือทั้งหมดนะครับใช้มือทำลวดลายแล้วก็ใช้มือดัดแบบนี้ครับ และเราก็จะแปะติดนะครับหัวจรวดแบบนี้การขึ้นมือครับข้อเสียก็มีนะครับคือน้ำยาประสานมันจะมีอยู่ทั่วไปนะครับแต่หัวจรวดที่ ปั๊มขึ้นรูปครับจะไม่มีน้ำประสานอยู่ข้างนอกนะครับจะมีอยู่แต่ข้างในนะครับแต่แบบนี้จะมีน้ำสารอยู่ข้างนอกด้วยครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่ได้เกิดความเสียหายกับทองครับ เพราะว่าน้ำยาประสานเราใช้น้อยมากครับวิธีนี้เรียกว่าติดขอบข้างก่อนครับเราจะติดขอบข้างบนล่างก่อนนะครับก่อนเราจะไปแปะลวดลายเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ แบบนี้เรียกว่าหัวจรวดเกี่ยวเชือกครับแต่ลวดลายผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีครับเพราะว่าแต่ละเส้นผมทำไม่เหมือนกันเลยครับผมอยากทำอะไรผมก็จะทำนะครับสำหรับลวดลายหัวจรวดครับถ้าอันไหนผมทำแล้วดูไม่ดีผมก็ จะไม่เอานะครับ สำหรับลายนี้ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเปลี่ยนไปเรื่อยไปเรื่อยครับสำหรับลวดลายครับผมจะทำตามใจผมครับเพื่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆครับอะไรที่เราเคยทำแล้วเราก็จะไม่ทำนะครับเพราะว่า ทำแล้วมันไม่เกิดความคิดครับแบบนี้เรียกว่าความคิด ดีไซน์ไปเรื่อยครับ หลังจากทำเสร็จแล้วเราจะติดตะสัวนะครับหรือว่าห่วงร้อยตะขอแบบนี้ครับใกล้เสร็จเต็มทีแล้วครับสำหรับลายสี่เสาเส้นนี้ครับคลิปนี้ถือว่ายาวที่สุดเท่าที่ผมทำมานะครับหวังว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะชอบและติดตามผมนะครับสำหรับคลิปแบบนี้ครับนานๆจะทำคลิป การทำทองแบบคลิปเดียวจบสักทีครับเพราะว่าคลิปยาวมันไม่ค่อยมีคนดูนะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมให้คนที่อยากดูจริงๆดูนะครับมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ครับสำหรับการทำลายสี่เสาเสร็จเรียบร้อย